ท่านผู้ชมฮะไม่ได้ป่วย ไม่ได้ป่วย
พี่หมด
แต่มันทุกวันนี้คนเราเนี่ยมันอยากจะหน้าเล็ก
อันนั้นมันอยู่ตรงหู รูนี้มันไว้ตรงหู
นุ้ยนึกออกไหมคนเรานี่ขนาดฉันดัดแต่ไม่หมดนะ
ค่ะ
เออ
คือรัดได้ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
เอาออกเหอะ
ฮะเอาออกใช่
เออ
เอาออกเหอะ
ไหมหน้าจะได้เป็นผู้เป็นคนหน่อยใช่ไหมหน้าไปท่านผู้ชมที่อยู่ในมือว่าเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่จริงๆ
ใช่
ซึ่งงงฮะปกติตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ปัจจัยที่5คือโบท็อก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะโบท็อกมันจะต้องอยู่ในหน้าของตัวเองเพื่อมันจะไม่ให้บานกว่านี้
อืม
แต่ทุกวันนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ที่เขาบอกว่าเกาหลีที่ทำกันเป็นเรื่องกิจวัตรนะฮะที่
คือ
พี่ไปเกา
เหมือนทุกบ้านต้องมีอันนี้ไว้เลยไงเหรอคะ
น้องไปเดินตามถนนน้องก็เห็นแล้วทุกคนรัดกันไปอย่างเงี้ยรัดกันหมดเลยมันไม่ต้องโบท็อกไม่ต้องร้อยไหมวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยขอบอกเฮ้ยมันแปลกแต่คนที่นำมาในรายการของเราวันนี้กลับเป็นคุณแหม่มวิชุดาพิมพ์ด้านกับน้องจิ๋วจิ๋วสิบโปไทยฉันทะสิริวัฒน์ครับสวัสดีฮะ
โอ้ อืม สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ของคุณแหม่มเพิ่งเริ่มใช้
ค่ะ
ค่ะเพิ่งเริ่มอ่ะอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งพูด ดูแม่นี่สิดูหน้านางสิ
ดูสิ
ใช่ค่ะ
ถ้าโบท็อกเนี่ยเราจะรู้เราจับดูก็จะรู้โบท็อกถูกต้องไหมฮะ
อ่ะ เออ ค่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้มนางยังยิ้มได้อยู่
เออนี่ยังมีกล้าม
ยังมีอยู่
เออยังมี
เนื้อและกรามอยู่
ยังมีกล้ามเนื้ออยู่เราจะอาการนางยังอยู่แต่นี่คือนางรัดไอ้ตัวเนี้ยอีตัวเนี้ย
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอะจิ๋วจิ๋ว
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่า B-Tox Lifting Mask ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนสายรัดหน้า เอาไว้ยกกระชับหน้าค่ะ
อ๋อ คือเป็นซิลิโคนเหรอ
ไหนหนูลองรัดให้พี่ดูสิ
เป็นซิลิโคนค่ะ
ไหนจิ๋วจิ๋วเวลาทำยังไงอะคะ
คือ เวลารัดยังไง
ก็คือจะเอารอยบุ๋มนะคะ ไว้ตรง
ไม่ต้องอ๋
ค่ะ
คางใช่ แล้วก็
อ
รัดขึ้นมาข้างบน
ค่ะ
เราต้องทาครีมอะไรด้วยไหมคะจิ๋วจิ๋วค่ะ
มีครีมด้วย
มีครีมด้วยค่ะ ในเซ็ตจะมี
เนี่ย
นี่หนูเล็กจ
ครีมด้วย
นี่ดูหน้านางเหลือแค่เนี้ย
นมันไม่ได้เห็นมีอะไรที่มันจะต้องแบบ
แต่มันกระเถิบได้
ไอ้นี่แล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
กระเถิบเลื่อนได้
มันปรับสายได้นะคะ
แล้วตรงรูๆก็ไว้ตรงหูแบบนี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มันต้องรัดอย่างนี้วันละกี่ชั่วโมงหนู
ค่ะแบบอย่างที่น้องเขา รีวิว
เฮ้ย
อย่างถ้าสมมติว่าคนใช้แรกๆเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แรกนะคะ ก็วันละ1ชั่วโมงทำทุกวันเลย แล้วก็อาทิตย์ต่อไปเนี่ยก็วันเว้นวันได้ 30 นาทีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่อยู่รีวิวด้วยนี่
แต่ตัวจุบ้ามาก
ใช่ก็รู้จัก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไปดูน้องนะ
คุณแหม่มเองก็รัดเหมือนกัน
ใช่คือถามว่าแหม่มเนี่ยโบท็อกไหมถ้าบอกว่าไม่เนี่ยแสดงว่าโกหกแล้ว
โกหกสิ
ก็
โกหกสิ
โบเป็นเรื่องกิจวัตรเลยแต่ว่าสักวันหนึ่งเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเติมบ่อยไปละ
ถูก
ใช่
หลังๆเริ่มเติมบ่อยแล้วเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ 2 อาทิตย์ครั้งแล้วไม่ได้ละอืม
อยากหยุดบ้างก็เลยไปหาวิธีก็คือร้อยไหมครั้งแรกที่ร้อยไหมในชีวิตบอกเลยคุณผู้ชมหลายคนอาจจะไม่เจอหรือโชคร้ายอย่างแหม่มมันไปร้อยไหมครั้งแรกวันแรกกลับบ้านมาหน้าข้างเนี้ยบวมออกมาเท่านึง
โห อุ้ย
ทำไมอ่ะ
มันอักเสบเหรอ
หมอเขาไปโดนเส้นเลือดใหญ่
อุ้ย
ซึ่งเราไม่โทษหมอนะหมออาจจะเก่งแต่ว่าด้วยความที่มันมีพลาดกันได้ไงแล้วมันมาแจ็คพอตที่เราลางานด้วย3วันแต่ว่าผ่านไป3วันยังไม่หายยังบวมอยู่มันก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นก็เลยไม่กล้าร้อยไหมอีกเลยก็เลยไปหาวิธีแล้วเพื่อนแนะนำเพื่อนเขาเป็นแฟนคลับน้องจิ๋วจิ๋วเขาบอกเข้าไปดูน้องจิ๋วจิ๋วเขามีวิธีแบบทำแบบนี้เธอก็เลยเข้าไปดูใน
มันอาจเออใช่ อืม อืม ร้อยไหม จ้ะ
YouTube
นี่ไงแม่จิ๋วจิ๋ว
ใช่ค่ะ มันจะทำให้หน้าแบบยกกระชับขึ้นแล้วเล็กเลย
อ๋อ lift up ด้วยเหรอ
หล่อนไม่
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะกระชับเหนียงด้วย
ทรมานเหรอหล่อนไม่ทรมานเหรอ
ไม่ทรมาน
ต้องกระชับเหนียงด้วย
ฉันวันนั้นคือนางเอามาให้ฉันหนึ่งอันบอกพี่มดดำลองฉันก็พยายามจะรัดแล้วดูกระจกแล้วก็ตกหน้าตกใจหน้าตัวตัวเองเหมือนกัน
ค่ะ ก็ ค่ะ <laughs> มันจะขำ
มันเหมือนสุชาติตันเจริญมากนึกออกไหม มันเหมือนสุชาติ
เออ
มันเหมือนสุชาติก็ต้องรีบออกแล้วมันรู้สึก แต่
แล้วนานไหมกว่ามันจะเห็นผลน่ะคือแรกๆอาจจะต้องตกใจแหละมันอาจจะไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ค่ะแรกๆเนี่ยจะขำตัวเองในกระจกมากเลยแต่ว่าจุก็รัดไว้ชั่วโมงหนึ่งแต่จุดสามอาทิตย์แรกจุรัดทุกวันแล้วก็รัดแล้วก็เล่นเกมไปเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรค่ะ
วันหนึ่งต้องกี่ชั่วโมง3 ชั่วโมงเป็นต้นไปเหรอหรือยังไงอ๋อ
1 ชั่วโมงก็พอ
หนึ่งชั่วโมงขึ้น
หนึ่งชั่วโมงก็พอ
ค่ะ
หนึ่งชั่วโมงอัพใช่แต่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ว่าเขามีครีมด้วยตัวครีมเนี่ยเลิศมากคือ
มันช่วยอะไร
เหรอ
ทาไปแล้วมันก็จะซึม
เฮ้ยพี่มดดูคนนี้สิ
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หนุ่ย
เออ
ฉันเอาไป
เขาไม่ได้เป็นทองคำหรอ
ให้เด็กคนหนึ่งของฉันอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
อืม
รัดเพราะฉันไม่กล้าใช้เวลาที่จะใช้อะไรปุ๊บเนี่ยฉัน
ค่ะ ต้องให้
ให้เขาทดลอง
ก็จะให้
มีหนูทดลอง
ก่อน
หนูทดลองก่อนทุกอย่างครีมทุกอย่างในโลกนี้
ก่อน เออ เออ อ่า
ฉันจะมีหนูทดลองรอบตัวฉันตั้มเซจองนี่เป็นตัวทดลองครีม
ค่ะ
คือทุกอย่างจะมีเชื่อไหมมันรัดไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ได้ไหม
หน้ามันเรียวเหมือนโบท็อกเลย
เรียวใช่ใช่
คือมันต้องประกอบกันใช่ไหมทั้งรัดด้วยแล้วก็
ใช่ประกอบกันแล้ว
ทา
ตัวครีม
ก็มีตัว
ครีม
ด้วย
ครีมใช่
ด้วยใช่ค่ะเพราะว่าครีมเขาเนี่ยก็จะมีแบบส่วนผสมจากธรรมชาติถึง54ชนิด
หรอ
54ชนิดผสมกันนะหลายอย่าง
ใช่ค่ะแล้วก็มีเปปไทด์ต่างๆที่มันจะทำให้แบบว่าสร้างอิลาสตินให้กับผิวเรา
ใช่
อ่าฮะ
ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความยืดหยุ่น
คือตอนแรกๆต้องยอมรับคุณแหม่มว่าเราก็ไปเกาหลีกันบ่อย
ใช่
ใช่
ค่ะ
เราเห็นคนเกาหลีเรานึกว่าเขาจะผ่าตัดศัลยกรรมกัน
เออนึกว่าเขาไปผ่าตัดอะไรมา
เรานึกว่าเขาไปผ่าตัดอ๋อไม่ใช่ไปดูในเน็ตปุ๊บถึงรู้ว่าเขาไม่ได้ผ่าตัด
ค่ะ อืม
เขาช่วงที่เขาเดินช้อปปิ้งเนี่ยเขาจะทำยังไงก็แล้วแต่เขาจะติดให้หน้าเขาเรียว
ใช่ถูก
ใช่
อ๋อ
ต้อง
ค่ะ
ใช้ทุกนาทีให้มีค่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
จริง
ถูกต้องบางทีเราติดตอนก่อนนอนใช่ไหมเราอายไงเราไม่อยากใส่ออกมาแต่คนเกาหลีเนี่ยเขาใส่
เออ
เขาใส่
เดิน
ใช่ค่ะเขา
เป็น
เพลิน
ใส่โดนจริง
ปกติอย่างนี้เลยเหรอเป็นเหมือนแฟชั่นแล้วอันเนี้ยถ้าสมมติว่าคอลลาเจนพี่น้อยเนี้ยรัดปุ๊บแล้วพี่จะเป็นรอยรอยนานอย่างนี้ไหม
ๆอย่างนี้ใช่
เออลอยบนหน้าเหรอหน
มีไหมเออรอยรอยเส้นรอูยเนี้ย
ตัวครีมไงตัวครีมเนี่ยเขาจะช่วยคือครีมเขาไม่ได้ช่วยเรื่องทำให้หน้าเราลิฟต์อย่างเดียวนะ
ๆตัวครีมจะช่วยเรื่องรอยค่ะ
ค่ะ
แต่ครีมเนี่ยเขาช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยเขามีส่วนผสมตัวหนึ่งหลักๆเลยเนี่ยคือเอาพูดง่ายๆเลยเขาเรียกว่า
อืม อืม
green pea
ค่ะ
green pea เนี่ยเขาจะไปทำให้เราเนี่ยสร้างสเต็มเซลล์ด้วยตัวเราเอง
ค่ะ
พอร่างกายเราสร้างสเต็มเซลล์เองเนี่ยหน้าเราก็จะแข็งแรง
ค่ะ
กรีนพีที่เป็นถั่วเนี่ยนะ
อืม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อเหรอ
คือคนเกาหลีเขาวิจัยมาแล้วว่าจะช่วยทำให้เราสร้างสเต็มเซลล์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากที่ตัวเราเองสร้างเนี่ยมันก็จะทำให้หน้าเราแข็งแรง
ถั่วลันเตาเนาะ อ๋อ
ใช่
ลักษณะเอาจริงน้องจิ๋วจิ๋วโอ้ยนางรับเท่าไหร่ถึงหน้านางเหลือแค่นี้วะนุ้ย
ค่ะ จริงๆจริงๆแล้วจิ๋วใช้มาเป็นปี
หน้านางเท่ากำปั้นอะหน้านางแค่
นอนเท่าฝ่ามืออ่ะ
เท่ากับมือใช
นี่
่
มือพี่มดดำใหญ่มาก
อู้ตายหนูตบปาก
มือไม่ได้ใหญ่หน้าหนูเล็ก
ตบปาก ดู หน้านางเหลือแค่นี้
นี่แล้วบอกว่าตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลยเขาทำมาจาก
ซิลิโคนแท้ 100%
ซิลิโคนแท้
ซิลิ
ค่ะซิ
ใช่
โคนที่ไว้เสริม
จุกนม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
จุกนมอ่ะจุกนมเด็กอ่ะ
อ๋อจุกนมเด็กจุกนมเด็ก
ใช่ค่ะเป็นวัสดุเดียวกันเลยแล้วมันปลอดภัยแน่
อ๋อ
ปลอดภัยไม่แพ้
100%แล้วอีกอย่างนะคะคือจิวเห็นมาว่าดาราเกาหลีเนี่ยเขานิยมใช้กันมาก
เลิศ หนุย อืม
ใช่ค่ะ
นี่จุกรัดนานแค่ไหนก่อนมันจะได้ขนาดเนี้ย
อืม
อย่างของจิวจริงๆแล้ว
หรือหล่อนเป็นคนหน้าเล็กอยู่แล้ว
ใช่ตัวเล็กอยู่แล้วเปล่า
คือหน้าจิวอะสั้นแต่มันจะไม่เรียวจิวก็เลย
ไม่
อ๋อ
อ๋อ
ใช้ตัวนี้เพื่อให้หน้าเรียว
ถ้าสั้นไปก็เป็นหมาจูนะหนูนะหมาจู
ไปดูใน YouTube
ใช่ค่ะ
หมาจู
น้องตอนน้องรีวิวอ่ะหน้ายังไม่เล็กเท่านี้ใน YouTube
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หน้ายังไม่เล็กเท่านี้
คือจริงๆแล้วอ่ะเดือนหนึ่งก็
และนี่คือกี่สัปดาห์เห็น
เดือนหนึ่งก็เห็น
เดือนหนึ่ง
ใช
ผลแล้วค่ะแบบเห็นแบบชัด
่
วันละแค่ชั่วโมงก็พอเวลาไหนก็ได้
เลย ใช่ค่ะ
คุณแหม่มเอาตรงๆเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ ใส่ในห้องเรียน <laughs>
เราเจอคุณแหม่มเนี่ย
ใส่
หนูเอ้ย
คุณแหม่มเนี่ยจะมีเหนียงเยอะ
นี่ตรงนี้
นางจะมีเหนียงเยอะ
มันมามันห้อยนี่ตรงนี้คุณผู้ชม
อย่าดึงสิพี่
อย่าไปดึงสิ
มันมา
ไม่ดึงไม่ดึง
โอ้ฉันไม่กลัว
คุณนายแหม่มจะไปดึงเพื่อนนี่มันออกทีวี
ฉันไม่กลัวฉันก็แบบว่าลีฟไว้อย่างงี
อ๋อ
ดึงแล้วมัน้เหนียงมันช่วยได้ไหม
ใช่ไงมันช่วยเพราะว่าสังเกตมาเมื่อกี้นี้พอใส่ตรงนี้ตรงคางใช่ไหม
ช่วยเหนียงด้วยค่ะ
อ่าฮะ
ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยลิฟต์เหนียงตรงนี้
ที่เหลือมันจะ
อ๋อตรง
ขึ้นมา
มาอยู่ตรง
นี้จะเป็น
ให้
เหนียง
คอตรงเหนียง
แล้วคอเราอ่ะก็จะตึงมดดำตรงคอเนี่ยปกติเวลาเราอายุเยอะอ่ะเราโบท็อกหน้าได้ใช่ไหมแต่เราจะ
ใช่แต่คอ
ใช่
ไม่ค่อย
ทรมาน
คอไม่
โบท็อก
มาก
ได้คอไม่ได้
คอมันเจ็บ
คอเนี่ยมันเอาไปเอาเลเซอร์ยิงนะ
ใช่
มันก็อยู่ได้แค่อาทิตย์เดียว
ถูกต้อง
โอ
ปั๊บสักปั๊บเห้นียงตัวนี้มันช่วยได้จริงๆเหรอ
ตรงคอนี่จะตึงเลยวัสันมีขายหาซื้อง่ายมาก
หรอ
ใช่ค่ะ
จริง
อันนี้เหรอ
ตอนนี้มันเข้ามาเมืองไทยแล้วเหรอ
เข้ามาแล้ว
อุ้ยเข้ามานานสักพักแล้วค่ะอย่างจิ๋วใช้เนี่ยเกือบเป็นปีแล้วนะคะ ถึงได้เล็กอย่างนี้ใช่ค่ะ
หนูไม่เคยฉีดโบท็อกเลย
ไม่เคยค่ะไม่เคยฉีดเลยกล้ามเนื้อยังเป็นกล้ามเนื้ออยู่
เดี๋ยวต้องพาไปวัดหน่อย
ใช่ใช่
สาบานหนูไม่ได้ฉีดเลยเหรอ
สาบานจริงๆ
อ๋อเห
พี่
ค่ะ
รอ
ดูกล้ามเนื้อไอ้นี่สิตรงกรามเขาอ่ะยังมี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันช่วยได้จริงๆเหรอ
อยู่
จริงลองดูคนฉีดโบท็อกก็ใช้ได้จะได้โบท็
ช่วยได้จริงๆค่ะ
อ๋อเหรอคะ
อกไว้นานๆจะได้เก็บนานๆไม่ต้องไปเติมบ่อย
ใช่ค่ะ
แต่
เดี๋ยวฉันจะเอาไปชุดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ให้ตั้มเซจอง
ค่ะลอง
ได้
หน้า
ดู
เลยค่ะ
เดี๋ยวให้ตั้มเซจองใช้
เขาหน้าเล็กอยู่แล้ว
ลองดู
ไม่หน้านางเริ่มบานแล้วหลังๆนางไม่ค่อยไปเจ็บโบท็อกหน้านางละ
เออไม่ต้องเติม
เดี๋ยวฉันจะเอาตั้มเซจองถ้าหน้าเล็กจริงนี่สุดยอด
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค
อ๋อตอนนี้เข้ามาเมืองไทยเรียบร้อยแล้ว
ใช
ใช่ค่ะหาซื้อได้เลยง่ายๆที่วัตสันนะคะหรือว่าจะเป็นตัวแทนของเขาทั่วประเทศมีหมดแล้วค่ะ
่
แต่หน้าคุณยายแหม่มเหนียงหายไปเลยเนาะ
เยี่ยม
เลิศอ่
ใช่
หน้าพี่แหม่มสวยมาก
ะไม่ต้องเติมแล้วอ่ะ
มันภูมิใจตรงนี้เนาะ
ท่านผู้ชมฮะนี่คือนวัตกรรมใหม่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกวันนี้เฮ้ยเกาหลีเขาคิดอะไรเพื่อแบบว่าตอบโจทย์หน้าเราก็เลยเอาสิ่งที่แบบว่ามันเป็นเทรนด์ฮิตของแฟชั่นวัยรุ่นมาวันนี้
happy ใช่ ค่ะ
อ่ะคุณนุ้ย
นะคะ อ่ะขอบคุณนะคะน้องจิ๋วๆแล้วก็พี่แหม่มมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะฮะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
เดี๋ยว
ขอบพระคุณ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้บอกเก้าทั่วทิศพลาดไม่ได้นะคะพูดถึงเกาหลีเราก็พาคุณผู้ชมไปเกาหลีเลยค่ะไปอาณาจักรต้นกำเนิดกีฬาเทควันโดค่ะ
ไปเลยใช่ไหมฮะ จะเป็นยังไงติดตามกันในบอกเก้าตัวที่พรุ่งนี้วันนี้พวกเราลากันก่อนวันจันทร์กลับมาเจอกันสดๆทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ไปกันแล้วฮะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ